สวัสดีครับ พบกับเราสาระแนว Channel เหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่งานมิตรสำราญนะฮะ อ่า ออกไปถ่ายไม่ได้ ฝนตกนะ ซึ่ง วันนี้เรามาถ่ายงานกันใช่ป่ะ
ใช่ ที่ไหน
ร้านเดอะมูนบาร์ครับผมตรงเส้น อ่า บางใหญ่ตรงข้ามเวสเกตเลย ตรงข้ามเวสเกตเลย เข้ามาก็จะมีที่จอดรถน้ำท่วมอยู่ <laughs> ลุยน้ำดูดิ โอ้โห ไม่ได้อ่ะ คือมันเปียกจริง แล้ววันนี้ไม่รู้ว่า จะได้ถ่ายหรือเปล่าด้วย งานเขาเริ่มห้าโมงนะฮะ ตอนนี้ อีกสิบห้าทีหกโมง ซึ่งศิลปินเขาขึ้นห้าโมง <laughs> ตอนนี้ไม่มีศิลปิน
ให้ดูบรรยากาศ
เออ แต่ตอนนี้ฝนมันเริ่มแบบ เริ่มซาละ ฝนมันเริ่มซาละ ได้แต่นั่งกอดกระเป๋ากล้องนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็เตรียมอย่างเดียว <laughs> เตรียมของอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รอ รอ รอ <laughs> วันนี้พี่ฝนเรา พี่ฝนเราไม่ค่อยโอเคเลยนะ พี่ฝนเราไม่ค่อยโอเคอ่ะ แต่พอดึกๆหน่อยนะก็น่าจะนี่นี่มันก็เริ่มหยุดแล้วครับ
ใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินพาวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
เป็นวงอะไรคะพี่อาร์ม
วงต่อไป เป็นวงเขียนไขวานิช featuring กับไววิทนะครับ
จริงๆจะบอกว่านะคะกิจกรรมของเราเนี่ยที่ร้านมูลบาร์แห่งนี้นะคะเราเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
ใช่แล้ว
ใช่ไหมแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ศิลปินวงแรกก็เพิ่งแบบแสดงเสร็จเรียบร้อยเรามีการ move ไปแสดงเนื่องจากฟ้าฝนอาจจะไม่เป็นใจในช่วงต้น
เมื่อสักครู่ที่เข้าไปดูในห้องที่พี่ปอยเล่นในโห
เป็นไงคะ
อย่างอะ เป็นงาน ศิลปะเลยครับยืนล้อมวงดูพี่ปอยเล่นวงเป็นอะคูสติกให้ฟัง
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะคะด้านหน้าเราก็กำลังแบบว่าเซตเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเผื่อว่าท่านไหนที่มาแล้วจองโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะอยากจะมานั่งโต๊ะของตัวเองแล้วอยากจะใกล้ชิดกับศิลปินเรามีเตรียม prop ให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวนะคะเครื่องดื่มลีโอเนี่ยจะมีการแจกของรางวัลพรีเมียมมีร่มแอบเห็นด้านหลัง
ใช่ของรางวัลเยอะจริงๆวันนี้
แล้วก็มีอะไรอีกนะพี่อาร์มของรางวัลค่อนข้างที่จะแบบ
แล้วก็มีกระป๋องเก็บความเย็นที่เป็นรูปแบบของ กระป๋องของเครื่องดื่มลีโอครับวันนี้
ใช่ค่ะแล้วก็
สวยจริงๆ
ยังมีเป็นแบบว่าของรางวัลที่แบบเป็นของรางวัลที่ใครก็แบบอยากได้แล้วก็ inbox ถามเพจในร้านมาเยอะมากเลยเพราะว่าวันนี้
ใช่เลย
ปีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุน ผ่านไป รอบกายฉัน เมื่อมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับกลางใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง
ไปไป เก้าอี้ ฮะฝากดูเก้าอี้ข้างหลังหน่อย ดูอะไรนะเก้าอี้ เอาไปข้างหลังหรือว่าจะเอา เอานี่ไป ได้แล้วได้ ได้แล้วได้แล้ว
สวัสดีนะครับ มิตรสำราญนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้ ร่วมเล่นกับเขียนไขและวานิชนะครับ หมูไววิทย์ครับสวัสดีครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ผมมีเพลงที่ซ้อมกับพี่โจ
เมื่อกี้
ช่วงหัวค่ำครับ
จังหวะนรกหน่อยนะครับผม ตามสภาพนะครับ
เป็นเพลงที่เพลงที่ดีมากนะครับแล้วก็ แล้วก็เราจะลองแจมเพลงนี้ด้วยกันนะครับพี่โจเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรฮะ
บทเพลงแห่งการโบยบินนะครับผม
บทเพลงแห่งการโบยบินครับ
น้ำหมูเอาเลยเนาะ
ยินดีครับพี่โจครับ
แสงเวลาเมฆฝนคลื่นลมซัดมันเข้าหา มืดดำมิดขมินดิ่งจมพุ่งลงจากบนเวหา สู่พื้นดิน สู่ท้องนา เหมือนกับฟ้าได้กำหนด
ฟ้าคำรามกว้างไกลเสียงไกล ยังคงเรียกหา ฟ้าคำรามกว้างใหญ่ที่ใด ซึ่งมันยังคงไปถึง อยากคำรามว่าตัวข้า สุดขอบฟ้าแค่เพียง มันอยากคำรามว่าตัวข้า สุดขอบฟ้าแค่เพียง นกบินขึ้นฟ้าบ่าไม่คามันโคมไปบนนภา มันตะโกนสุดแรงกล้า มันเปล่งมาจากที่ใด มันเป็นฟ้าข่าว